การสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกลุ่มกะเหรี่ยงคะยาที่รุนแรงขึ้นทำให้มีผู้หนีภัยข้ามมาฝั่งไทยแล้วจำนวน 8,806 คน กระจายในพื้นที่พักพิงชั่วคราว 5 แห่งในอำเภอแม่สะเรียง อำเภอขุนยวม และอำเภอเมืองขออภัยอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ ล่าสุดพลตรีเนอดาเมียผู้บัญชาการกองกำลังกอทูเล หรือว่าอดีตผู้บัญชาการกองกำลัง KNDO ของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNU บอกว่าการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ รวมทั้งกองกำลังปกป้องประชาชนหรือ PDF ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่รัฐคยาและรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ทางรัฐกะเหรี่ยงจะเป็นพื้นที่ในอำเภอกอกาเล็ก และเมืองพะโค และอีกหลายพื้นที่ที่ติดต่อกันค่ะ ส่วนทางรัฐคยาหรือกะเหรี่ยงแดงก็มีการสู้รบกันหนัก เมื่อฝ่ายกะเหรี่ยงแดงที่เคยแยกกัน2กลุ่ม และกลับมารวมกันเป็นกองทัพเดียว ร่วมกับกองกำลังปกป้องประชาชนหรือ PDF ปฏิบัติการโจมตียึดค่ายทหารเมียนมาได้หลายแห่ง แต่ฝ่ายเมียนมาก็ปฏิบัติการทางอากาศ ส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดทำให้ประชาชนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้ในพื้นที่จังหวัดเมียวดีตรงข้ามจังหวัดตากก็มีการยิงอาวุธหนักจากฝ่ายทหารเมียนมาใส่ที่มั่นฝ่ายกะเหรี่ยงต่อเนื่อง แต่ว่ายังไม่มีรายงานความเสียหายค่ะ